ย้ายมาหลังลีดิอยู่แก๊งหลัง
โอเคนะครับ เช้าวันอาทิตย์นี้ ช่างตีสระบุรีครับได้นำลูกศิษย์สุดศิลักษ์ เสียคิดปทุมธานีนะครับ จะมา First Flight พาขึ้นสามล้อไปสบายๆชิวๆครับ จิตใจสภาพเต็มร้อยแต่พยายามให้ดูหน้านะครับ ครับ
อันนี้จะหลุดไหมให้หลุดนะอันนี้ไม่ต้องเป็นต้องจุดฟังอ้าว
คนเรามันหน้าจะสีแดงนะปกติครับ พอจะ First Flight นะครับทุกรายอ้าวตะคิดหันหน้าหน่อยสิปาบดูสิครับขาวจุ๊บ
อันนี้อย่าให้หลุด
ออกวิโยแบบวิโย ไม่ได้ยิน
ใจร้าย
วิโยไม่ได้ยินวิโยไม่ได้ยิน เอาออกข้างหน้าดีกว่าเดี๋ยวมันโดนมันจะ
เทสดีเลย
ครับก็เตรียมตรวจสอบอุปกรณ์ก่อน First Flight นะครับเพื่อความเรียบร้อยของบรรดาพี่เลี้ยงทั้งหลายนะครับผม
นิดเดียวนั่นแหละแค่นั้นพอ
กางแขนครับ
ครับ
พร้อมมาปกติธรรมดาออกตัว
take ที่หนึ่งครับ
วิ่งเยอะ
take ที่หนึ่งครับ take ที่หนึ่งครับ take ดับเครื่อง
นั่งเลยมันอย่างนี้เลย
มันต้องวิ่งเยอะกว่านี้อีก
แต่งร่มก่อนไม่จำเป็นต้องรีบนั่งเดินแต่งร่มนี่หน้ายังอยู่นี่อยู่เลยไม่ได้แหงนเลย
ยังไม่แน่
ยัง มันล่มมัน
อ้าว take ที่สอง
ปิดชิดไปเลยครับ
พลังใจเพียบ
จุงเยอะๆครับ วอ ให้มันทิ้งให้มันย้อยตูดขึ้นมา ทิ้งยกกระแทกขึ้นมาเข้ากระชัดกระชัดให้ดีๆนั่งไม่ได้ไม่ต้องนั่งนะ
ถ้านั่งไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ถ้านั่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ห้อยขาไป
ห้อยไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรครับ
ครับเสียสันเสียโพดเสียยุงจานตีครับช่างยุงนู่น เปิดไฟน้องใหม่เสียคิดปทุมธานีอ้าวว่ากันไปเทคที่สอง
นะลงมาแล้วกำลังดี
โอเคไหมคุณอยากคิด
โอเคครับ เดินไปหมดเลย
ตั้งลงให้เนียนก่อนครับแล้วค่อยเติมเครื่องมาเอาให้ชัวร์แล้วแหงนหน้าถ้าแหงนหน้าแล้วยกมานั้นครับ
เทคที่สองนะครับ
วิ่งน้อยครับวิ่งน้อยครับจับเครื่องครับออกตัวน้อยครับ ออกตัวน้อยมากเลยย่องเลยครับ
เทคที่สองไม่วิ่ง ขาตาย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่ เทคที่สามครับ
โอ้ลองพูดดิ พอได้ยินไหม
เข้าใจป่ะ
ร่มครับร่มตึงๆนะครับ
วิ่งเยอะๆนะครับผมวิ่งมาเยอะๆครับ เทคเดียว พร้อมออกตัว มาเลยวิ่งมาวิ่งมา
ดับเครื่อง ดีดีดี ถ้าไม่สวยให้ดับเครื่องครับ
ยัง เทคที่สามยังไม่เนียน เอาใหม่แป๊บหนึ่ง เทคที่ห้า ดับเครื่องดับเครื่อง
ขึ้นสวยแล้วเมื่อกี้ ขึ้นสวยขึ้นสวย
เอาสาย control หลุดมือเอามาใหม่แล้วแป๊บหนึ่ง ครับ เทคที่เท่าไหร่ผมลืมแล้วครับเอาใหม่ ครับ ลองใหม่ครับสมคิดปทุมธานี ครับ ไม่รู้เทคที่6กับที่7ว่าลืมหนึ่งไป โอเคครับ ดูสิครับจะกำไม่กำอ้าวดูสิครับจะทำไง อ้าวดูสิดูสิอ้าว ล้มเหมือนเดิม ยังไม่ผ่าน โอเคนะครับเทคต่อไป ครับตอนนี้ก็เพิ่มแรงมาแล้วครับ ไม่ผ่าน
ไหวไหมไหวไหมถ้าไม่ไหวพักก่อน
พักก่อนพักก่อน พักก่อน ลมดีก่อน เดี๋ยวมาใหม่
เปรียบนะ
ครับในระหว่างพักเหนื่อยนะครับ เทพสัน ตอนนี้
มันก็จะ
เป็นอาจารย์สำรองนะครับกำลัง
AC จะเป็น DC แล้วแหละแต่ว่ามันไม่เรียบ
บีบ ลูกศิษย์สมคิดปทุมธานีนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เก่าแล้ว
ก็ใช้ได้แหละถ้ามันทน ถ้ามันทน
อัพตัวเป็นอาจารย์ปรมาจารย์ เทพสันแล้วครับ
แล้วมันคุมไฟก็คือลักษณะเหมือนมัน พีคได้ ลงได้ใช่ป่ะอยู่ที่รอบเร่งเราใช่ไหม
นี่ครับ
อยู่ที่รอบเร่งแต่ถ้าบอกว่ามันกินไม่เยอะ มันเริ่มต้นตั้งแต่
เวลาตัวเองเปิดไฟนะครับ
เอาสัก8 โวลต์
ไม่ยอมกันก็เร่งครับวิ่งเป็นกิโลครับ
แต่เราก็ไม่รู้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะรถมอเตอร์ไซค์มันจะใส่แบต
ตอนนี้มาสอนชาวบ้านเขาแล้วครับนี่
เพราะเดิมๆมันก็ใส่ได้ใช่ไหมก็ต้องใส่แบตเขาก็เอาไปจำใหม่
เทพสันเรา งานเป็นไงเห็นไหม
แต่มันมีเยอะเลยเขาไม่ใส่แบตอ่ะ
งาน นั่น
ไม่พูดถึงว่า
นะครับ
ก็ไปได้
ดูวิธีการ
ก็ยังบินได้แต่ทีนี้ว่า
สั่งสอนลูกศิษย์นะครับดูครับ
โกงอายุงานของกล่อง อายุงานมันอะไร มันโดนกระแสสลับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเทพสันพาบิน เอากันจนน้ำมันหมดแล้วครับ นั่นครับสอนใหญ่แล้ว โอเคครับอาจารย์สันเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
กี่ผลป่ะ
ครับเทคต่อไป ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ เดี๋ยวไปตรวจสอบทีหลังครับกี่เทค เอาโอเคเพิ่มแรงมาแล้วครับ แรงมาแล้วครับเพิ่มแรงมาแล้วครับ เอาดูสิครับอ่าน เอาดูสิครับมันจะมีจะเร่งไหมเอา เอาดูที่เอา แค่นี้มันจะเป็นอะไรไป ของง่ายๆโอ้ยน้อพี่น้อง เอา ไปแล้ว โอเค ผ่านไป ไม่รู้แหละถ้าถึง10เทคเมื่อไหร่โดนประจานมานั่นแหละครับพี่น้อง โอเคอากาศดีเยี่ยมนะครับวันนี้ การเปิดไฟที่อากาศสุดยอด ครับดูบรรดาพี่เลี้ยงนะครับ ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยครับ เป็นลูกศิษย์คนแรก ที่ First Flight ยากที่สุด ผมจะจำเอาไว้เลย นี่ครับเสี่ยคิดปทุมธานีเดี๋ยวมาใหม่ ครับ ลงมาแล้ว ผ่านไปด้วยดี บรรดาพี่เลี้ยงทั้งหลายก็เข้าไป ดูแลครับ ลงมา โอเคครับตามนี้ครับผ่านไปด้วยดีครับเทค ไฟที่หนึ่ง
ได้ไหมเนาะดับแล้วทีนี้
นักบินใหม่
ลงนะลงได้แน่นอน
ยัง ตื่นเต้นอยู่
แต่ขึ้นดิ
ใช่ดี
จะขึ้นได้หรือเปล่า
ยังตื่นเต้นยังตื่นเต้น
เต้น
ไฟแรกไฟแรก
แรก มาให้ป๋าก่อนนั่งกันดีพี่
เป็นประเพณีกันเนาะสวัสดีพี่ใหญ่
ครับผม ผมครับ
ปีนี้
เอาละ
นะ ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับน้องใหม่ให้ บินด้วยความปลอดภัยตลอดไป
สาธุสาธุ
นะ อวยพรให้เล่นสนุกสนุกเราอยู่ในขอบเขตของกติกาการการ
ครับ ครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับ
รักนะรักนะรักนะ
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคน
นะโอเคผ่านวิกฤตได้บินได้แต่ผมในใจหวังนะอย่างที่เราอยากบินนะครับเก็บประสบการณ์เยอะๆนะครับโอเคนั่นแหละ
ครับขอบคุณครับครูขอบคุณครับผม ขอบคุณครับครู
ตั้งใจฝึกฝนเยอะๆ
เดี๋ยวมัน
ล้นหมดเลยแหละ
ครับ
สี่เนาะ ขอบคุณนะครับที่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะ
นั่นแหละ ส่วน
ให้กำลังใจ ให้คำแนะนำ
ขอให้บินปลอดภัยนะครับ
บินได้แล้วนะครับนั่นแหละ
สาธุครับผม
เนี่ยงานนี้จะไม่ได้เทพสันไม่ได้บินนะผมบอกให้
ยังผู้ใหญ่
ครับ
ที่เทพ
ครับ
ติวอย่างเดียว
เทพสันติวขึ้นได้ครับพี่น้องครับ
นะพี่สาร
ช่างตีฝึกมาเป็นปีเปิดไม่ได้ดูนะครับ
ไม่รู้เป็นไรนักเรียนกลัวครู
สิไม่รู้เป็นอะไร
จังเลยไม่รู้เป็นไรเนี่ยเหมือนผู้ใหญ่สันแรกๆอยู่เนี่ยแนวเดียวกันเนี่ย
เจอเทพสันติวไม่ถึง10 นาทีบินได้ครับ
ผมไม่ได้นั่งหรอก
เป็นไง
แต่ว่าเวลามันยกผมไม่ได้ส่งมันก็เลยลง
ใช่
ครับ
เนี่ยผู้ใหญ่สารบอก
ครับ
พี่ไม่ได้เร่งเครื่อง
เป็นทุกคนครับ
พอมันลอย
พอบินได้เริ่มเสียงดังครับนั่น
เพราะกำเลยมันก็
เห็นไหม
มันจะขึ้นสูงกว่าอีก
ครับ
มันต้อง พยายามเวลากำก็อย่ากำเยอะค่อยๆเติม
ค่อยๆเติมไปก่อนนั่นแหละ
เติมทีละ20 20 20
แต่เครื่องมันมี torque แต่เครื่องมันขึ้นเนียน
ไม่ได้กำหมดเลย
มันยังจำ step ไม่ได้หรอก
โอเค
ใช่แล้วก็พยายามขอให้มันขึ้นก่อนตอนเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคหน้าเริ่มมีเลือดนะครับ ครับผม หน้าเริ่มมีเลือดนะครับโอเคดีใจดีใจดีใจครับเดี๋ยวใหม่เอาใหม่ใจเย็น พักเหนื่อยเดี๋ยวเอาใหม่